หัวรากกำลังออกเลยอ่ะ มันกำลังออกมา ทะลุถุงมาเลยอ่ะ เนี่ย ทะลุถุงมาเลย แต่เหมือนจะโดนอากาศแล้วว่านี่กิ่งที่มันหักเนี่ย ไม่รู้ว่าลมพัดหักหรือเปล่าหรือว่ายังไง โอ้เสียดายนะ ถ้า อยู่ในนี้อีกสักครึ่งเดือนน่ะ ผมว่าโอเคเลยล่ะ ไม่รู้ว่ารากมันจะงอกหรือเปล่า นะ เดี๋ยวก็ไหนๆมันหักมาแล้วอะ อันนี้เดี๋ยวมาลองดูเลยครับว่า มันจะรอดไหมนะ เดี๋ยวผมก็จะทำชำดินต่อไปเลย อันนี้เป็นกิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่ากิ่งนี้ผมได้ทำคลิปไปให้เพื่อนๆดูหรือเปล่า ก็คือ เป็นกิ่งตอน นะครับ เป็นกิ่งตอนของฝรั่งแตงโม ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อันนี้ปลูกในดินแบบดินเพียวเลย แล้วดินแห้งแล้วเนี่ย อันนี้คือดินเพียวๆเลยครับ ไม่มีมะพร้าวสับไม่มีอะไร ผมรู้สึกว่ามันแน่นไป ต้องผสม มะพร้าวสับ ผสมแกบ น่าจะโอเค แล้วต้นไม่สมบูรณ์ แต่กิ่งนี้ต้องบอกก่อนว่า ที่ตอน ตอน อ่า ไอ้ต้น ต้นหลักที่เอามาต้นแรกอ่ะ แล้วลมมันพัดหัก แล้วกิ่งอ่ะ มันมีแค่รากอยู่เส้นเดียว ยาวประมาณเซนหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอด แต่ว่าเขาโตช้ามากครับ โตช้ามาก เพราะว่าหนึ่งผมว่ารากมันน้อยนะ รากมีแค่เส้นเดียว แต่ตอนแรกนึกว่าจะตายแต่ไม่ตาย เนี่ยสำหรับต้นนี้ หลายเดือนแล้วนะ ปกติฝรั่งจะโตไวมากๆครับ เริ่มแตกกิ่งแล้วผมจะต้องรื้อมาเปลี่ยนดินละ ผมว่าดินมันแน่นไปแล้วด้วยล่ะ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลช่วงนี้ นี่ฝรั่งแตงโม จากกิ่งที่ตอนยังไม่ ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ต้องบอกว่ากิ่งไม่สมบูรณ์ ดินเพียวๆ อันนี้ก็มะเดื่อฝรั่ง อันนี้พาสโลนก็ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ลองดินเพียวๆ รู้สึกว่ามันแน่นไป โตช้ามาก แตกยอดช้ามากเลย แน่นตึบ ต้นนี้มีมะพร้าวสับเหมือนกันนะ ต้นนี้แต่ว่ามันน้อยไปหน่อย นี่แต่ตอนแรกอะมันงามมากต้นเนี้ย นะ นี่แหละโอ้ยรกมากเลย <laughs> โอเคนี่เก็บ ภาพมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวค่อยอัปเดตต่อไปว่าพวกนี้ เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่ตะเข่งต้องดูว่าเปลี่ยนใส่กระตะเข่งหรือว่าจะกระถางใหญ่ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับเจ้าฝรั่ง นะ เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้ก่อนครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องฝรั่งครับผม ฝรั่ง ใครที่มีฝรั่งพันธุ์หงเป่าซือนะครับ หรือ ใครที่ซื้อกิ่งตอนหงเป่าซือมาเนี่ย เอาไปปลูกแล้วมันติด ดอกนี่แบบนี้ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่หงเป่าซือนะเมื่อกี้แตงโม <laughs> เป็นต้นที่ผม กิ่งตอนมันหักแล้วก็มีรากออกมาแค่เซนเดียว นะอายุประมาณเดือนครึ่งมั้งต้นเนี้ยอนุบาลไปอนุบาลมารอดครับ มาต่อเนื่องกันเลยนะครับเก็บภาพ คลิปนี้ใช้เวลาในการมันเก็บภาพ รอเวลาก็ประมาณหนึ่งปีครับผม นะหนึ่งปี แล้วก็ สำหรับเจ้าฝรั่งแตงโมนะครับต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูคนต้นก่อนต้นนี้คือนี่ใหญ่กว่านิ้วผมสักหน่อย นะก็ ใหญ่กว่านิ้วผมสักหน่อยต้นนิ้ว ใหญ่อ่ะใหญ่อยู่อะ กระถางสิบนิ้วไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ปลูกครั้งแรก แล้วก็ใช้ดินถุงที่ผสมนะฮะกับ มูลสัตว์นะครับแล้วก็ดินไส้เดือน แล้วก็ มะพร้าวสับ นะแล้วก็ ดินที่ผมเอานำมาจากบ้านระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งปีแรกก็คือตามภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วก็มันจะแก่นๆแล้วก็ ใบมันก็จะค่อนข้างมีปัญหา นะใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะใบใบอ่ะมันจะ ยิกๆแบบนี้ นะสำหรับเจ้าฝรั่งแตงโมต้นนี้อันนี้คือใบ แรกๆอ่ะ แต่ใบหลังๆมาหลังจากที่ผม ใส่ใบก้ามปูนะเพิ่มลงไปแล้วนะเพราะว่าปกติตัวนี้มันจะยุบดินมันจะยุบ อ่าประมาณ เกือบเลยเลยเลยครึ่งกระถางมาหน่อยนึงแล้วผมก็ไปเอาใบก้ามปูที่ผมหมักเนี่ยมาใส่เพิ่มครับก็คือร่องรอยมันก็ยังอยู่เนาะเนี่ย ใส่ใบก้ามปูเพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็โตแบบแตกใบนะครับแล้วก็ติดลูกนี่ก็จะบอกว่า ติดลูกแล้ว นะครับเนี่ยฝรั่งแตงโม มันก็ไม่ใช่ตัวติดธรรมดานะนี่ แต่อายุก็หนึ่งปีแล้วนะต้นแค่เนี้ย นะครับ น่าจะปีกว่าแล้วเด้ปีหน่อยๆ ติดลูกแล้วดู นี่ครับ นี่แหละคือฝรั่งแตงโมครับเนี่ยติดลูก อืมนี่ก็ติดลูกอ่ะ นี่ก็ติดอีกนี่ โอ้ มีนี่อีกนะ นี่เนี่ยให้ดูให้ดูชุมชนนี้ ให้ดูชุมชนนี้เนี่ย เนี่ย ชุมชนแตงโมนะครับ ก็ติดลูก ดกจริงๆส่วนต้นหลังบ้านผมนะ ติดอยู่สองลูก อันนั้นน่าจะมีปัญหาเรื่องรากแน่ละเป็นต้นแม่ของต้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละก็มาสรุปว่าสรุปก็คือกิ่งตอนนะครับมีรากสั้นๆแค่ประมาณหนึ่งเซนนะ ก็ปลูกมาแล้วก็ทนุถนอมถามว่าทนุถนอมไหมก็ ไม่ได้ทนุถนอมนะครับแทบจะไม่ได้ดูแลใส่ใจอะไรเขาเลย ดินก็ใส่รอบเดียวนะฮะปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่ นะก็อยู่รอดมาได้นะเพิ่งจะมาเริ่มดูแลเขาซะหน่อยละเพราะว่า ต้นเขาโตแล้วไงว่าจะเปลี่ยนกระถางเหมือนกันนะครับ ว่าจะเปลี่ยนกระถางแล้วแล้วก็เอาไอ้ต้นหลังบ้านออกเอาต้นนี้เข้าไปแทนนะครับเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนที่อยู่ให้ใหม่ เพราะว่าเหมือนตัวนี้จะออกลูกดกดีตัวนู้นมันไม่ค่อยติดลูกแล้วอะ รากมันน่าจะมีปัญหาแล้วก็ผมเอาดินจากบ้านคือเน้นดินเยอะซะส่วนใหญ่เพราะว่ารากเขาแน่น ก็น่าจะต้องไป เปลี่ยนดินใหม่นะฮะแล้วก็ทำการอบรากตัดแต่งกิ่งอะไรใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าต้นฝรั่งแตงโมที่นะครับมีรากเซนเดียว นะก็ผ่านมาได้เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามอยู่ครับว่า เอ้ยฝรั่งมีเท่านี้รากเท่านี้กิ่งหักแล้ว กิ่งลมพัดหักอะไรอย่างเงี้ยเพราะกิ่งฝรั่งมันเปราะใช่ไหมใครตอนนะมันชอบชอบหักก่อนบางทีโดนลมแรงๆมันก็จะหักมาแต่มีรากนิดเดียวถามว่าจะชำแล้วติดไหมก็หนึ่งเลยเพื่อนๆต้องดูเรื่องของความชื้นนะครับว่าอย่าให้มันแฉะเกินไปนะครับแล้วก็อย่าให้มันแห้งจนเกินไปแล้วก็คุมอุณหภูมิให้ดีช่วงแรกนะหนึ่งเดือนแรกแนะนำถ้ารากสั้นนะครับหนึ่งเดือนแรกเนี่ยให้ทำการอบก่อนนะแต่ของผมเนี่ยไม่ได้อบผมปล่อยแต่ไว้ในร่ม อยู่ประมาณสองสี่เดือนนะครับนะปล่อยไว้ในร่มแล้วก็ค่อยเอามาออกแดดอีกทีนึงช่วงประมาณแปดเดือนหลังเนี่ยแหละครับที่เอามาวางไว้ที่แดดเพราะว่า ในที่ร่มมันมีต้นไม้อื่นที่จะเข้าไปอยู่แทนก็เลยอพยพเขาออกมาแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นะ ถ้าเขาโดนแดดเขาจะเขาจะแตกใบดีนะฝรั่งบอกเลยถ้าอยู่ในร่มไม่ค่อยแตกใบครับต้องโดนแดดนะแล้วก็จะติดลูก แล้วก็ต้นเจริญเติบโตได้ดีมากฝรั่งเขาชอบแดดครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ใช้ระยะเวลาหนึ่งปีก็นะประมาณนี้ครับถามว่ารอดไหมรอดแล้วก็บวกถ้าใครทำดินก้ามปูนะครับผสมเองอะไรเองก็จะได้ผลดีอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอาจจะไม่ได้ perfect มากแต่ก็ผมว่าโอเคนะก่อนจบคลิปไปเดี๋ยวพามาดูอะไรนี่ พามาดูมะนาว เฮ้พันธุ์อะไรไม่รู้ นะ จำไม่ได้แล้ว นะครับ มะนาว เราก็ดูนี่ นะครับ ไม่ใช่ของผมนะบอกก่อนของข้างบ้าน แต่เขาก็บอกอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่ผมเออเฮ้ยมันใหญ่ดีอะ เนี่ย ดูดิ โอ้สุดยอดมากนะครับ ยังไม่สุกเลยนะ เหมือนจะยังไม่แก่ด้วยแหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ลืมบอกไปว่า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ